แผ่นดินใด ไร้ซึ่งทหารหาญ แผ่นดินนั้น ไม่นานก็คงเป็นข้า แผ่นดินใด ไร้ซึ่งพระราชา อีกไม่ช้าก็คงจะอับปาง เพราะฉะนั้นทหารของข้าทุกคน ขอจงรักใคร่สามัคคีกันเอาไว้เถิด
เกิดอะไรขึ้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้กองทัพของราชศักดิ์แห่งไทยน้อยได้ยกกองทัพมาประชิดหน้าเมืองแล้วพระเจ้าค่ะ
เรายกกองทัพ ขอเดชะพระยาค่ะเสด็จพ่อ กระหม่อมชั้นเพชรน้อย จะขออาสาเป็นแม่ทัพไปรับศึกในครั้งนี้เองพระยาค่ะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารกระหม่อมฉันจะขอไปออกรบเคียงคู่กับท่านราชครูเองพระยาค่ะเสด็จพ่อ
ไม่ได้หรอกนะลูก
ได้โปรด ให้กระหม่อมฉันไปด้วยเถิดพระยาค่ะ นะพระยาค่ะเสด็จแม่
เพชรน้อย ลูกเรียนจบก็จริง แต่ลูกยังขาดประสบการณ์
เสด็จแม่
ถ้าหากว่าศึกครั้งนี้ ลูกติดตามไปด้วยก็จะพลอยไปเป็นภาระแม่คิดว่าศึกครั้งนี้ ให้เป็นหน้าที่ของพระบิดาและท่านราชครูเถิดนะลูกนะ
แต่ว่ากระหม่อมฉันอยากจะไปนะพะยะค่ะได้โปรดเสด็จแม่อนุญาตกระหม่อมฉันไปด้วยเถิดพะยะค่ะ ท่านราชครู บอกกับเสด็จแม่ข้าพเจ้าหน่อยได้หรือเปล่า
ขอเดชะองค์ราชบุตร จริงอยู่ที่องค์ราชบุตรนั้นร่ำเรียนวิชาจน จบสำเร็จแต่ว่า มันยังไม่ถึงเวลาและวาระ เอาไว้โอกาสหน้าดีกว่าพะยะค่ะพระองค์ท่าน
แต่
เชื่อครูเถอะพะยะค่ะ
ลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
เป็นความจริง ในที่แม่กับท่านราชครูพูด มันยังไม่ถึงเวลาของเจ้า เอาไว้เมื่อถึงเวลาเมื่อไรพ่อจะให้เจ้าได้เป็นแม่ทัพ ไปทำสงคราม ให้สมใจของเจ้า
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
ศึกครั้งนี้นะมันใหญ่หลวงนะ สิงคาร
พระเจ้าค่ะ
อยู่ภายในวังหลวง คอยดูแลเมีย และลูกชายของเราส่วนทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม
รับได้กล่าว
นำกองทัพ เหยียบสู่สนามรบ กูจะตัดศึกกับชาวไทยน้อยโดยตัวของกูเอง
รับได้กล่าวพระเจ้าค่ะ
เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา
ทำไมวะ
โปรดจงเป็นสักขีพยานไว้ด้วยว่า
ขนลุก
ข้าพเจ้า อังสุมาลิน
ใครอ่ะ
จะขอรัก จันที่มาแต่เพียงผู้เดียว ข้า จะลังเลือดบูชาเลือด <laughs> ณ บัดนี้
โธ่
อะไรอะ
มึงบ้าปะเนี่ย เขาเล่นเรื่องอะไร
ต้องตีด้วยเหรอ
มึงเล่นเรื่องอะไรของมึงอะ
นี่เขาเล่นเรื่องอะไรล่ะ
ปราสาทล้างวังตะไคร้
วะ ตะไคร้บ้านมึงดิ
อะไรอะ
ปราสาทล้างวังมรณะ
เออ
โอ้โหมึงมาทำศึกก่อน
ทห
ทหารน่ะนะ
ารกู
ถามจริงตัวแค่นี้มึงเอามาทำไมเนี่ย
ไม่ได้พกมาลบ
เอาละ
เอามาแดกกลางทางนี่แหละ
ไอ้บ้า
เวลาหิว
มือกูนี่ไร้สาระเหลือเกิน
มันอมอะไรอยู่อะ
ไม่ได้อม ฟันอ๋อมันจะมาฟันด้วย พงท่าน
แม่ทัพ
เจอสละตูแล้ว เจอจากันซะเลย เดี๋ยวเชือดแขนตัวเองอีก
ข้าพเจ้าราชศักดิ์ขอคารวะผู้นำแห่งไทยใหญ่ด้วย
มีเป็นไรดอก
มึงผู้นำเหรอ
ที่ยกกองทัพมา
ที่ยกกองทัพมาในครั้งนี้ จุดประสงค์หลัก แผ่นดินไทยน้อย ตกเป็นเบี้ยร่างไทยใหญ่ มาเป็นเวลาหลายสิบปี ต้องส่งสวยสาอากรเครื่องราชบรรณาการให้กับท่านสุรศรี แต่ณตอนนี้พวกเราชาวไทยน้อย จะไม่ขอส่งเครื่องราชบรรณาการอีกต่อไป เพราะพวกเราทั้งหมดต้องการปลดแอกออกจากบา
เรื่องอะไร
ทุกๆปี ไทยน้อย ส่งเครื่องราชบรรณาการมา มิว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ จะมากหรือน้อย จะช้าหรือเร็วข้าพเจ้าไม่เคยกำหนด แต่ในเมื่อวันนี้ ท่านคิดจะปลดแอกออกจากบา ด้วยการยกทัพมาแล้วก็ถือว่าท่านคิดผิด หากแม้ว่าต้องการจะเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็เอาหัวของท่านเข้ามาแลกสิวะ
เข้ามาแล้วสิวะ
บ้าไหมเนี่ย
ว่าแล้วทำไม
ระวังตัวด้วย
ขอโทษ แดกไม้โชว์แม่งเลยใจเย็น
เราราชศักดิ์ไทยน้อย เรามา แบบ100% มาก่อสงครามล้ำเส้น
โอ๊ย
มึงจะทำอะไรเขา
ฐานะ ที่เป็น นักสู้ เราต่างฝ่ายต่างรักชาติ
อย่าปากดี
แน่แค่ไหนวะ
ไอเรื่องพลาด เตรียมพร้อม ไอเรื่องแพ้
ยื่นหัวมาทำไมเนี่ย
เราไม่ยอมเพราะเรา นี่พร้อมจะอยู่ อาร์เจนตินา แพ้บอลโลกเพราะไม่มีโชคอุ้มช
รู้จักเป้าเจนนี่น่า
ู
รู้จัก
มีโชคหรือไม่มีฝีมือกันแน่วะ
มันอยู่ประเทศอะไรวะ
ท่านดูหรือบ้างเปล่าบอลโลกอะ
มันอยู่ประเทศอาร์เจนตินา
อ๋อ
เราเป็นกษัตริย์ชาตินักรบถึงใครเป็นศพก็ต้องเสี่ยง
ลองดู
มันอนิจจัง ไม่เที่ยง
ยืดขนาดนี้ก็ฟันไปเลย
ก็ต้องลองเสี่ยงกันดู
ก็ได้นี่
ไอเรื่องสงคราม นั่นมันไม่แน่
เอาเลยเพื่อน
มันมีแพ้ ชนะ แม้ใครแพ้ ก็ต้องผละ แม้ใครชนะต้องอยู่
เรา
หยาบลึก
ยกคนมาคนเข้มสู
นี่น่าคุ้นๆเว้ย
้กันแบบเกมกีฬา มันแล้วแต่โชคชะตา พอถึงเวลาก็ต้องสู้
มึงไหวหรือเปล่าวะ
ก็ลองดูสิวะ
เปรียบเหมือนฟุตบอลทีมบราซิล
โอ้โห
ชอบเล่น ชิวๆเหนือชั้น
กูเชียร์เปรู
คิดจะกินเนื้อ สมัน
จะมากไปแล้ว
ว่าเยอรมันเป็นหมู
แม่ง
แต่บราซิลต้องอาเพศโดนยิงถึง7 ประต
โอ้โห
โอ้ย
ู
พวกมึงก็โดนกูแน่
พวกเราฆ่ามัน
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้พวกเล็กๆน้อยๆเนี่ยโดนกูหนักๆเลย
ระวังตัวด้วย
อะไร
พระองค์ท่านรักษาพระองค์ท่านให้ดี ระวังตัวด้วยพี่ค่ะ ฟาบาท พระไทยเย็นพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
เสด็จพ่อ
พระองค์
เสด็จพ่อ
พระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ท่าน
เจ้าพี่
เกิดอะไรขึ้น
หนีพ่อ
ไก่พ่ายแพ้
จะเป็นอะไรนะพี่
เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เจ้าสุรสี
เสด็จพ่อ
เสทลา
ทำพระทัยดีๆไว้นะเบคะ
จะแพ้เสด็จพ่อมาพะยะค่ะ
ร้องเรียกหา โอรส น้ำตาหยด
เสด็จพ่อ
ไหลหยาด
อย่าเป็นอะไรนะพะยะค่ะ
หัวใจ จะขาด ฝืนคม
เสด็จพ่อ
เลือดในกาย ไหลอาบ ถูกฟัน ด้วยดาบ แสนคม
พี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะเบคะ
เสด็จพ่อ อย่าเป็นอะไรนะพะยะค่ะ อย่าเป็นอะไรนะพะยะค่ะ
ให้นึกกลวง ปิลแก ต เมื่อฟังเหตุ ฟังผล
อย่าเป็นอะไรนะพี่ค่ะ
เห็นโลหิต ไหล หล่น
โอ้
แล้วท่านก็อ่อน
อดทนไว้พี่ค่ะ
ตัวลง ท่านเจ็บแผล เด ดิน เหมือนท่าน
หายทำนายเสด็จพ่อมาพี่ค่ะ
จะสิ้ นจะดับ สุดจะบรรยาย เห็นร่างท่านยับ เมียสุดบังคับ ใจคม เจ้าพี่
โรถ เพชรน้อยน้ำตาย้อยหยดพอง เหมือนเวรมาซ้ำกรรมมาซอ
อดทนไว้นะเพคะ
เมื่อมีเคราะห์มาผสม บิดาเลี้ยงลูกมาจนโต เมื่อร่มโพ ของลูก ได้ครองบัลลังก์ ฟัง ปลูก ไม่น่า มาถูก ขยม
พี่ฝากทุกคนด้วย
เสด็จพ่อ
อย่าดำรัสแบบนี้ใช่ไหมคะ
อย่าเป็นอะไรนะพี่ยะค่ะ
พี่คงไม่รอดแน่
อดทนไว้พี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
พี่ฝากดูแลทุกคนด้วย
เจ้าพี่
ฝากดูแลแม่เจ้าด้วยนะลูกพระองค์ไม่เป็นไร
ไม่พี่ยะค่ะเสด็จพ่อ เสด็จพ่ออย่าเป็นอะไรนะพี่ยะค่ะ
แล้วเรียกลูกรัก มากอด
พี่ยะค่ะเสด็จพ่อ
ขอสั่งพ่อยอด บุรุษ
เสด็จพ่ออย่าเป็นอะไรนะพี่ยะค่ะ
ที่เจ้าจงหยุด แล้วฟังพ่อ ขอบอกข้อ
เสด็จพ่อ
ชื่นชม ไอ้คนที่มัน ฟันมา
มันเป็นใครกันพี่ยะค่ะ
มันชื่อ พญาราชศักดิ์
ราชศักดิ์
บอกลูกรัก
พ่อ
จงแก้แค้น มันให้แสน สาสม เมื่อสิ้น เสียงสั่งเสร็จสับ
เสด็จพ่อ
เจ้าพี่
สองเนตร ก็หลับ
เสด็จพ่ออย่าเป็นอะไรนะพี่ยะค่ะ
สิ้น ล
เสด็จ
ไม่
ม
พ่อ
นะ
อดทนไว้พี่ยะค่ะ
เจ้าพี่
เสด็จพ่อ
ไม่
เสด็จพ่อ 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 เสด็จพ่อพี่ยะค่ะ เสด็จพ่ ไอ้ราชศักดิ์ไอ้คนชั่วมึงฆ่าพ่อกู
อย่าลูกอย่า
เสด็จแม่
เพชรน้อยอย่าลูก
ราชศักดิ์
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
เพชรน้อย นี่ลูกกำลังจะคิดทำอะไรเหรอ ลูกจะไปไหน
เสด็จแม่ กระหม่อมฉันจะไปแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อไอ้ราชศักดิ์ มันเป็นคนฆ่าเสด็จพ่อก็กระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันจะไปฆ่ามัน
อย่าลูก แล้วลูกโซ่เขาได้เหรอ
ถึงกระหม่อมฉันจะสู้ไม่ได้ กระหม่อมฉันเพชรน้อย ก็ขอยอมตายอยู่ในสนามรบ ดีกว่าต้องอยู่อย่างอัปยศอดสูเช่นนี้พะยะค่ะ
เพชรน้อย ลูกคิดอย่างนี้ไม่ได้นะลูก ใจเย็นๆแม่บอกแล้วใช่ไหม ถึงลูกจะเรียนจบ แต่ลูกไม่มีประสบการณ์ ลูกสู้เขาไม่ได้หรอก เอาไว้เตรียมความพร้อมไม่มากกว่านี้
เสด็จแม่
จำแม่ไว้นะลูกนะ ลูกผู้ชาย อีก10 ปีแก้แค้น มันก็ยังไม่สายนะลูก
เสด็จแม่
เชื่อแม่เถอะลูก
ถ้ากระหม่อมฉันเพชรน้อย ไม่ได้แก้แค้นให้กับเสด็จพ่อ แล้วใครล่ะพี่ยะคะ ใครกัน จะมาแก้แค้นให้กับเสด็จพ่อของกระหม่อมฉัน
ขอเดชะ
ใครล่ะพี่ยะคะเสด็จแม่
กระหม่อมฉันสิงคราน ขอขันอาสา ไปตัดหัวไอ้พญาราชศักดิ์ด้วยตัวกระหม่อมฉันเองพุทธเจ้าค่ะ
ถ้าหากแม้ว่าใครชนะศึกในครั้งนี้ กลับสู่แผ่นดินไทยใหญ่ ปรารถนาสิ่งใด ยกเว้นไว้แต่ดาวกับเดือน นอกนั้นขอมา เรา จะจัดให้
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมไหมคะ วันนี้องค์หญิงแต่งตัวสวย
ราธานิน แผ่นดินไทยน้อย ที่ดา เลิศลอย
สวยทุกดอกเลย
สูงล้น ที่ดา องค์สอง มองไพศาล เชิดชัน ชลชนชูช่อ เราที่ดาวัน มีวันกังวล มาสูดโอโซน สดใสณอุทยาน
สวย นี่ข้างใน
กว้างใหญ่ สุขจัง
ไม่กิน
ฝัง
เต้นนี่
ใจ จดจ่อ มองดอกคูณที่พลอย ย้อยกลางพง ที่สองอนงปรารถนา
สวยนะ
พี่พิมพ์ชนก น้องมันธนา ต่างปรารถนา ด้วยหนอ ชมไพอิ่มนำทั้งลำนำสำเนียงเจยเจ้าแววเสียง สีสอง ดอกไม้สวยจังเลยนะจ๊ะ หญิงธิดาวันคนนี้ สิ้นด้วยบุญเสด็จพ่อเสด็จแม่ไป ก็คงจะมีเพียงแค่พระพี่นางพิมพ์ชนกและก็น้องมันธนาเท่านั้นที่อยู่เคียงข้างหญิง
องค์หญิงไหมคะ
ทำไมล่ะจ๊ะ
มีแค่สองคนเหรอเพคะองค์หญิงองค์หญิงอย่าลืมนะเพคะว่ามีหม่อมฉันอยู่อะ
ก็ใช่น่ะสิ
ใช่ไหมคะผมฉันทั้งสองคนอยู่กับองค์หญิงด้วยนะเพค
เพคะ ใช่ เพคะ
หญิงขอบใจเธอทั้งสองมากนะที่อยู่เคียงข้างหญิงแล้วก็เป็นเพื่อนหญิงมาโดยตลอดพี่รู้ไหมว่าตอนนี้หญิงกุ้มพระทัยยิ่งนัก
ะ เพคะ
ไม่เหรอเพคะ
บ้านเมืองของเรากำลังเกิดศึกสงคราม หญิงเองก็คงกุ้มพระทัยไปไม่น้อยกว่าพระพี่นางพิมพ์ชนกเพราะฉะนั้นแล้วอุทยานหลวงเนี่ยแหละ คงจะเป็นที่คลายความทุกข์ของหญิงดอกไม้สวยๆหญิงตั้งใจไว้แล้วนะพี่อยากจะเก็บดอกไม้ร้อยพวงมาลัยถวายพระพี่นางพิมพ์ชนก เอาอย่างนี้ละกันนะ
เพคะ
พี่ช่วยหญิงเลือกหน่อยสิ
องค์หญิงอยากได้แบบไหนเหรอเพคะ
ดอกนี้ก็สวยหญิงอยากได้ดอกไม้ดอกนั้นจังเลยจ้ะ
ดอกนี้เหรอเพคะองค์หญิง
ใช่
องค์หญิงอยากได้
ดอกนั้นก็สวย
สวย
ดอกนี้ก็สวยนะพี่
ใช่ไหมคะองค์หญิงอุ้ย
สวยเวียค่ะ สวยมาก
ใช่ดอกไม้น่ะสวย
เก็บไปให้หมดเลย
เก้าหม่อมฉันไม่ได้หมายถึงดอกไม้เก้าหม่อมฉัน
ยอดเลยพี่
หมายถึงองค์หญิงธิดาวันเวียค่ะ
นี่เพชรดำ
ตายแล้วเนี่ย
โอ้โห
เข้ามาได้ยังไงเนี่ยไม่รู้บ้างหรือไงว่าเนี่ยเขตอุทยานห่วงห้ามห้ามเข้ามาแต่ว่านะเข้ามาเนี่ยมาตั้ง3 เมตรเชียว
แม่เฮ้ย
ฮะ
เขาเรียกเพชรเว้ย
อ้าวแล้วเพชรไม่ใช่เม็ดหรือไงล่ะ
เฮ้ย
โถ่เอ้ย
พูดซะเสียชื่อหมด
ท่านก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่าเขตอุทยานหลวงแห่งนี้เป็นเขตห่วงห้ามท่านยังกล้าเข้ามาอีก ด้วยยามนี้บ้านเมืองของเรากำลังหน้าสิวหน้าขวานทำไมท่านถึงไม่ไปช่วยท่านราชศักดิ์ทำศึก
ขอเดชะ เก้าหม่อมฉันคงช่วยราชศักดิ์ทำศึกไม่ได้ เพราะว่ามีสิ่งสำคัญ ที่จะต้องทำภายในเมืองนี้อยู่พะยะค่ะ
สิ่งสำคัญของท่าน ที่ท่านพูดถึงนั้นมันคืออะไรกัน
ก็คือว่าตอนนี้ พื้นแผ่นดินไทยน้อยของเรา ขาดพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่ปกครองและดูแล เก้ากระหม่อมฉัน เลยอยากที่จะรับอาสา ดูแลพื้นแผ่นดินไทยน้อย
เพชรดำ
พร้อมทั้งตัวองค์หญิงไงพี่ค่ะ
ไฟสูงเกินศักดิ์ไฟรักจน
เป็นไง
ไวกว่าเราอีก
เกินตัว
พี่
องค์หญิง
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ซาดิสซะด้วย
ตบอย่างนี้
ระวังตัวนะไหมคะองค์
อย่างนี้พี่ชอบ
โอ้โห
หญิง
อ่ะ
เข้าทางเลย
หน้าก็น่ากลัวอยู่แล้ว
มันจะมากไปแล้วนะเพชรดำ
ถ้าได้ กับพี่เพชรดำแล้วจะบอกว่าไม่ธรรมดา
ลงไป
ท่านอย่าทำแบบนี้นะ
โอ้ยนี่ออก
แม่ธิดาวัน
เฮ้ยออกไป
ไม่ได้ไม่ได้
อย่าวันเพราะว่านึกเป็นวาสนาเถิดน้อง
นะ อุ้ย
ตายแล้ว
ไม่ชอบเพชรดำหรือจะมั่มเพชรใหม่
ไอ้ดำออกไปเลยไปเลย
ชอบแบบไหน
พี่มี ให้ใช้ให้เช่า
เฮ้ยเข้ามาเนื้อ
ออกไป
ทำไม
ออกไปไปเลย
เอาเลยน้อง
หญิงไม่ชอบ ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อยากได้นวลน้อง
ทำไมเล่า
แก้หนาว
ไปนะ มีใครอยู่ที่นี่บ้าง
ถ้าน้อง
ผักนะ
จะเอา แล้วก็
ไปออกไป
อันตัวพี่เพชรแดง
เอ้ย
โอ้
ก็ร้อนแรง
เป็นไงน้อง
ออกไปนะ
บอก ให้รู้ สวยอย่างนี้ต้องขยี้ขยูรับรอง
ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ตายแล้ว
เอาอยู่แน่นอน
ขึ้นชื่อเพชรดำ
เพชรแดง
แล้วน้ำต้องเด็ด
สุดยอดเลยพี่
เพราะเกิดเดือนเจ็ดปีจอ
สวยจัด
เฮ้ยปีจอ
มากไปแล้วนะ
ปีอะไรวะ
เฮ้ย
ปีขา
ดูท่าทางแล้วนี่ต้องให้พี่เข้าไป
ออกมา
ก็ไวเหลือเกิน
อะไรอ่ะ
ทำอวดดีเหมือนผี มาดล ที่แท้ก็เป็นคน ลืมคุณ
ตบได้สะใจดีว่ะ
มาลืมนำเข้า
ซาดิสซะด้วย
ที่พี่เราคุณ คิดจะมารวมหุ่น ยี่ห้อ เราคิดว่าแมวหางกวักที่แท้ก็สุนัขหางงอง
โอ้โห ท่านพี่แล้วปากดีซะด้วย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ปากอย่างนี้นะ
ช่วยด้วย
ต้องหาปากอุดปากสักหน่อยแล้ว
ช่วยด้วย
จัดแจมๆเลยนะพี่
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉันนะช่วยด้วย ไม่นะ
ไปเลยพี่
ไปกับเก้าโมงฉัน
ช่วยด้วย
ไปเว้ย
ปล่อยนะ
ขอเริ่มเรื่อง เมืองไทยน้อย ดูแล้วเรือนลอย ไร้หลัก เมื่อขาดบิดา ที่ข้า รัก เหมือนบ้านที่ขาดหลักเสา ขอสวมใจเพชร เด็ดดิ่ง ขอเป็นผู้หญิง แถว หน้า ขอเป็นผู้นำตามบิดา ใช้ความแกร่งกล้าเดินก้าว
เรา น้องสาวเจ้ามันธนา
มัทนาน้องพี่
จะขอเคียงบ่าเคียงไหล
ขอบใจเจ้ามาก
จะร่วมเป็นร่วมตายขอสวม หัวใจ เสือสาว
สุดา อาดูลคงหมดบุญ วาสนา คิดถึงคำบิดา มารดา
อย่าคิดมากไปเลยนะน้อง
ทุกวันเวลาเงียบเหงา
ป่านนี้ท่านราชศักดิ์ ทำไมไม่ฝาก สารลา ยังเงียบหายไปหลายเวลา ไม่ส่งสารมาบอกกล่าว จะตายหรืออยู่ ไม่รู้จุด เราเองก็สุด จะเดา ไม่รู้ว่าการศึกครั้งนี้จะเป็นเช่นใดบ้าง
หนูชื่อแก้วเก้าหนุ่มสาวไทยทัก หนูลานมนลักคนเก่ง หน้าตาคมคำมาสร้างความคืนแข็งลองลำยังไม่เก่งแก้วเก้า วายนายนาที่มาจนเจือ ให้รวยล้นเหลือพวกเรา หนูเริ่มเป็นสาวเต็มตัว หนูอยากมีผัวหนักหนา
ใช่ ไว้
แอบรักศรรามแต่ไม่กล้า นึกอยากแก้ผ้ายั่วเยา ถ้าได้ศรรามทำผัว
ทำไม
คืนนี้ค่าตัวไม่เอา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่